สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับ ที่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย ซึ่งถือว่าเป็นนักตะกร้อที่มีฝีไม้ลายมือดีมาก แล้วก็คว้าแชมป์เอเชียนเกมแล้วก็ซีเกมหลายสมัย นักกีฬาคนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือดำรงค์ พาแกดำ ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power มาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตททั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไข ใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริง อิงออน สถาบันการพละศึกษา พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคน พัฒนาชาติ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดำรงค์ พาแกดำ ชื่อนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นชื่อที่ใครที่เป็นแฟนตะกร้อนะฮะ ต้องรู้จักแน่นอน เพราะว่าเป็นนักตะกร้อตัวทำที่คว้าแชมป์มาหนึ่งเอเชียนเกมกับอีกสามซีเกม ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ดำรงเนี่ยเป็นชาวจังหวัดอะไรฮะ
อ่าชาวจังหวัดมหาสารคามครับผม
มีพี่น้องกี่คนครับ
มีสี่คนครับผมเป็นคนที่สองครับ
คนที่สอง ก่อนที่จะมาเล่นตะกร้อเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยดำรงคงต้องเล่นกีฬาชนิดอื่นมาก่อน ชอบเล่นอะไรฮะ
ก็ตอนเด็กๆก็คือท่านอาจารย์เขาก็จับไปเล่นกีฬา
อ๋อเป็นนักกรีฑา
ค่ะนักกีฬาเพชรลานผมก็จะเล่นกระโดดไกลกระโดดสูงแล้วก็เขย่งเท้ากระโดด
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ ตอนที่สนใจตะกร้อตอนนั้นเนี่ยอายุเท่าไหร่
ก็ประมาณสิบห้าแล้วฮะสิบห้าเพราะช่วงนั้นก็ยังเล่นกีฬาอยู่
อ๋อเล่นกรีฑาด้วย แต่ว่าก็หันมาสนใจตะกร้อด้วย
ครับผม ครับผม
ครับ ทีนี้ตะกร้อมันมีตั้งหลายตำแหน่ง มีตัวเสิร์ฟ มีตัวชง ตัวทำ แล้วตัดสินใจยังไงถึงมาเล่นตัวทำ
มันมันเร้าใจ มันมีความรู้สึกว่าเราอยากกระโดดขึ้นได้
อ๋อ โลดโผนหน่อยฮะฮะ
ใช่ครับมันอยากกระโดดเข้าได้ มันทำไมทำยังไง
อืม
แต่เราทำยังไงเราจะลอยตัวขึ้นไปเตะ
ครับ
แล้วมีความรู้สึกว่ามันท้าทาย
อืมอืมอืม
ในในตำแหน่งนี้
ฮะ ฝึกอยู่นานไหมฮะ
แค่นี้
จนกว่า จนกว่าเราสามารถที่จะฟาดตะกร้อได้อะ
เป็นปีครับของผมฝึกฝึกเป็นปี
ครับ
เพราะทักษะกีฬากับทักษะตะกร้อมันก็ต่างกันมาก
อืมอืมอืม อ๋อแน่นอนฮะ แล้วเริ่มลงทำการแข่งขันในระดับตอนที่เป็นเยาวชนยังไงบ้าง
เป็นเยาวชนคือครั้งแรกผมก็เป็นเขตการศึกษาที่สุพรรณ
ครับ
ที่สุพรรณก็ท่านอาจารย์ประกอบท่านท่านให้ให้ไปแข่ง
อืม ฮะ
ไปแข่งโดยกีฬากีฬารายชื่อคือมันเต็มแล้วตะกร้อตัวขาด เป็นความความโชคดีคือตะกร้อ
เออ ตะกร้อขาดคน
ขาดคนแค่นั้นเองครับผมก็เลยได้เสริมตรงนั้นก็ปีนั้นจังหวัดมหาสารคาม
ฮะฮะฮะ ฮะ
อยู่ในนอกสายตาเลยไม่มีโอกาสที่จะเข้าตกรอบตลอด
หมายถึงตะกร้อใช่ไหมฮะ
ใช่ตะกร้อครับแล้วผมดันไปได้ชิง
อ่าอ่า เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเลย
เข้ารอบชิง
ตอนนั้นชิงกับใครฮะ
ชิงกับจังหวัดขอนแก่นชิงชิงกับจักริดขอชากุลอ่าช่วงนั้นก็ดัง
อ่าฮะ
จักริดดังแล้วเขาติดทีมชาติแล้วอ่าแล้วเราเป็นตัวบ้านนอกเราเข้าชิงอ่าได้รองปีนั้นได้รอง
อ่าฮะ คือด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยด้วยทักษะเนี่ยเรายังเป็นรองเขาอยู่เพราะเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยฮะ
ครับ เป็นรองเป็นรองครับ ครับผม
และแถมที่สำคัญเป็นการลงแข่งขันครั้งแรกฮะ
แต่เป็นปีเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากปีนั้นพอเราได้แชมป์ก็ท่านอาจารย์กมล
ครับ
ตันกิมหงที่เป็นโค้ชทีมชาติท่านก็เล็งเห็นแล้วอาจารย์ชาวบริษท่านก็ให้มาคัดนักเรียนไทย
อืมอืม อ๋อ
ครับ
ฮะนี่เริ่มก้าวเข้ามาสู่
เข้ามาคัด เข้าเข้ามาสู่
การเป็นเยาวชนทีมชาติมีธงผืนเล็กๆแปะที่หน้าอกแล้วตกลงมาคัดเยาวชนได้ไหม
ระบบ ของครับ อ่า อ่า ได้ไปที่ประเทศบรูไนครับ
และผลการแข่งขันเป็นไงบ้างไปที่บรูไน
ปีบรูไนผมได้สองเหรียญทอง
ว้าว
ทีมชุดและทีมเดี่ยว
ได้ทั้งทีมชุดทีมเดี่ยวเลย
ครับผม
ทีนี้เราคิดยังไงความรู้สึกของเราพอเราติดนักเรียนไทยไปคว้าสองเหรียญทองในการแข่งขันมาได้เคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้
มันเป็นจุดเริ่มต้นตอนที่ติดเรียนไทยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราต้องติดธงชาติผืนใหญ่ให้ได้
อืม นี่แน่
ทีมชุดใหญ่ให้ได้
นี่แน่นี่แน่
แล้วสิ่งที่สำคัญคือต้องติดให้ถึงสุดให้ได้คือสุดของตะกร้อคือเอเชียเกม
นานแค่ไหนจนกว่าจะสามารถเข้าไปสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้
ตอนนั้น ก็ช่วง ช่วงปีปีที่ผมมาสอบนะครับพอติดเรียนไทยกลับมา
ครับ อืม
ก็จบม หก แล้ว
จบม หกพอดีเลย
จบมหกผมก็มาสอบ
เข้าที่ไหนฮะ
สอบเข้า จ่าอากาศที่ดอนเมือง
อ๋อ โรงเรียนจ่าอากาศเลย
ครับจ่าอากาศที่ดอนเมืองก็พอพอจบจากบรรจุเพื่อก็จะเล่นได้เล่นสโมสรแล้ว
ครับ อืม เล่นให้สโมสรทหารอากาศ
ครับ ครับเป็นจังหวะที่ดีคือที่ผมเข้ามาแล้วหน้าหน้าที่ผมทำหน้าขวาทำเนี่ยเขาเจ็บรุ่นพี่เจ็บ
อืม
แล้วว่าง
เหมือนเป็นดวงดวงคุณ
เป็นดวงเข้ามาครับ
ดวงคุณคือ born to be ที่จะเข้ามาเป็นนักกีฬานี้จริงๆเลยนะฮะอืม
ค่ะ ครับครับพอมาเสร็จหน้าที่ที่ผมก็คือว่าง
ครับ
ผมก็เข้ามายืนตำแหน่งที่ยืนกับทีมทีมที่แน่นเลย
แล้วเป็นไงฮะ
ก็ก็ก็เข้ามาแล้วก็เล่นงานถ้วยเลยงานเล่นงานถ้วยก็ปีนั้นมา มาแข่งขันกับแบงก์กรุงเทพ
เป็นไงบ้างแบงก์กรุงเทพก็แข็งนะยุคนั้น
ก็ แบงก์กรุงเทพยุคนั้นก็คือภักดียังเล่น
อ่าภักดี
อ่าแล้วก็
แดงวัฒนไพบูลย์เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็
ครับ
ของ ของอีกหลายตัวที่เขาแน่นแต่ปีนั้นทหารอากาศชนะแบงก์ซึ่งไม่น่าเชื่อ
ฮะ ฮะ เอ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้ยังไง
คือแข่งกันนานมากปีนั้นที่แข่งแข่งกันก็คือแข่งกันถึงสาม
อืมอืม
สามเซตสามทีม
ครับ ครับ
ซึ่งพอ กลับมาชนะได้ทีมที่สาม ซึ่งทีมผมชนะ ผมพอชนะเสร็จปั๊บผมก็เลยได้มีโอกาสที่จะเข้ามาเก็บตัวคิงคัพ
ได้รับการเรียกตัวให้เข้ามาเก็บตัวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่
อ่าโดยโดยโดยเข้ามาในสโมสร
ฮะ
ก็คือผมก็จะเข้ามาในฐานอากาศยกทีมมา
จ้า แมตช์นั้นที่เขาเรียกตัวเราเข้ามาเก็บตัวทีมชาติไทยเตรียมที่จะแข่งรายการอะไร
อ่าคิงคัพครับคิงคัพอ่าคิงคัพ
Kings Cup นะฮะ จัดที่บ้านเราเลย
อ่าบ้านเราเลยฮะครับผม
นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นถ้วยใบสำคัญเหมือนกัน
ใบสำคัญเหมือนกันครับ
กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะ
ครับผม
กำลังคุยกันแบบได้รสได้ชาติเลยกำลังจะมีธงผืนใหญ่ติดที่หน้าอกแล้วแต่ว่าเราคงจะต้องพักกันสักครู่ก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่ายอดนักเตะตะกร้อตัวทำคนนี้นะฮะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาขนาดไหนจนกระทั่งคว้าเหรียญในการแข่งขันระดับซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมด้วยสักครู่กลับมาติดตามในช่วง Hall of Fame ครับพอขึ้น
ครับ
take ตัวฟาดเปี้ยงลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอได้แต้มปุ๊บเนี่ยคุณจะมีเซิร์งเลย
ครับ ก็มีเซิร์งครับก็มีเซิร์งหนึ่งล้านบาทสำหรับคนเด็กบ้านนอก
อ่า อีกแล้วอ่ะฮะ
อ่ะอีก
เด็กบ้านนอกจากได้หนึ่งแสนเด็กบ้านนอกได้หนึ่งล้านเลยครับเนี่ย
เออ ได้หนึ่งล้าน
Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power มาแยกแลกยิ้มแยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ Charter the Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับในช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้กำลังคุยสนุกเลยนะฮะต้องเรียกชื่อและก็ยศเต็มๆก็คือพันจ่าอากาศเอกดำรงพาแกดำ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าเราเข้ามาเก็บตัวทีมชาติเตรียมที่จะไปแข่งขัน Kings Cup พอเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยแล้วเป็นไงบ้าง
มันเข้ามาที่แรกก็ตื่นเต้น
อืม
เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
เด็กบ้านนอก
นะโอ้เด็กบ้านนอกคนหนึ่งเข้ามาในระบบทีมชาติเข้ามาระบบที่มันเต็มเราไม่เคยเจอว่าโอ้ต้องซ้อมอย่างนี้เหรอ
ครับ อืมอืมอืม ครับ ฮะซ้อมหนักไหม
ซ้อมซ้อมหนักมาก
พอลงแข่งขัน Kings Cup เป็นไงบ้าง
ก็ มันก็จะมีชุด A ชุด B
อ่า คุณอยู่ชุดไหน
นะฮะช่วงติดทีแรกก็จะอยู่ชุด B
อ่าฮะ
ค่ะอยู่ชุด B ก็ชุด B ก็คือไทยชิงกันเองปีแรกก็ไทยชิงกันเอง
ครับ อ๋อ
ครับทางทีมไทย
อ่าอ่าอ่า
A ไทย B ชิงกันเอง
ครับ
ครับเราก็ได้รองแชมป์
เสร็จจาก Kings ครับ ไปรายการอะไรต่อ
ก็ก็จะรอก็เป็นตัวงานถ้วยแล้วก็จะเริ่มเตะงานถ้วย
อ่าฮะ
จนมาถึงช่วงช่วงซีเกม
ซีเกม
ครับผมมา
ครั้งที่ สิบเก้า เลย
ครับครั้งสิบเก้า
ที่อินโดนีเซีย
ครับ
แล้วปรากฏว่า
ก็ปีแรกเราก็ชนะ
อืม
พาไปแข่งชนะ
ฮะ
ครับ
ได้แชมป์เลยทีมชุด
ได้ได้ได้แชมป์ได้ได้ทำทำทีมชุด
หลังจากนั้น ซีเกมที่สอง
ก็ที่ที่บรูไน
ครั้งที่ ยี่สิบที่บรูไนฮะ
ครั้งที่บรูไน นะเขาเป็นซีเกมครั้งที่ครั้งที่สนุกมาก
อ่ะ ตื่นเต้นมากครั้งนั้นอ่ะอ่า
อ่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับซึ่งปีนั้นปีนั้นไม่คิดว่าจะได้ทีมเดี่ยวด้วย
ปรากฏว่าคุณได้เล่นทั้งทีมชุดทีมเดี่ยวด้วย
อ่าได้เล่นสองสองทีมครับซึ่งก็ยืนกับสืบศักดิ์
อ่า อ่าจอมเสิร์ฟอัจฉริยะหลังเท้านี่แหละนี่แหละอืม
ซึ่ง อ่าถูกต้องครับซึ่งดังมาก ครับซึ่งดังมากช่วงนั้น
ครับ ผมจำได้ว่าคุณมีฉายา เป็นฉายาที่ผมเองเป็นคนเรียกคนแรกเลยนะฮะ
อ่าใช่ครับใช่
ในสนาม
ครับ
ก็คือนักเตะจอมเซิง
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นสื่อมวลชนเขาก็จะระดมเรียกนักเตะจอมเซิง เพราะว่าเอกลักษณ์ของคุณเนี่ย พอขึ้นเทคตัวฟาดเปี้ยงลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอได้แต้มปุ๊บเนี่ยคุณจะมีเซิงเลย
ครับ ก็ต้องมีเซิงฮะต้องมีเซิงมันสนุกกับเกม
อ่า ครับ
ค่ะในการคือเล่นกีฬามันหนึ่งสนุกในเกมสอง entertain คนดู
entertain คนดูด้วยคนดูเขาชอบคุณมากเลยนะตอนนั้นน่ะ
ถูกต้องครับ อ่าใช่ฮะ
นะฮะ แล้วก็คว้ามาสองเหรียญทองเลย
ครับผมสองเหรียญทองครับ
นะฮะ ตอนนั้นเงินอัดฉีดของรัฐบาลได้เหรียญทองแล้วเท่าไหร่
ช่วงนั้นยังเหรียญละหนึ่งแสนอยู่เขาเป็นซีเกม
ครับ
ครับเป็นซีเกม
ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
ก็ถือว่าเยอะถือว่าเยอะถือว่าเยอะครับผม
ตอนนั้นเงินแสนหนึ่งเอาไปช่วยแม่ทำอะไร
ก็ซื้อที่แล้วก็คือซื้อที่ต่อจากญาติ
อ่าฮะอ่า
ก็ซื้อที่ไว้ที่จะปลูกปลูกบ้านแค่นี้
ครับ เสร็จจากซีเกมที่บรูไน เอเชียนเกมแล้วคราวนี้
ครับผม
เป็นไงบ้าง
คือตรงปีนั้นคือดีตรงที่ว่าแข่งที่บ้านเรา
อ่า
เอาแข่งที่บ้านเราเราอุ่นใจที่ว่าเราไม่ต้องเดินออกนอกประเทศเราไม่ต้องออกนอกประเทศแล้ว
ครับ ฮะ ครับ ครับ
เราสบายเรื่องการกินแล้ว
ฮะ ถูก เรื่องอาหารการกินเรื่องเสียงเชียร์
อ่า ถูกต้องครับ
แล้วกีฬาตะกร้อนี่ใครๆก็รู้อยู่แล้วประเทศไทย
ใช่ เราได้เปรียบตรงนั้นเอง
เชียร์กันสุดใจขาดดิ้นเลยฮะ
นะครับเราได้เปรียบกำลังใจเราดี
ฮะ คู่ชิงของเราเป็นใคร
เป็นมาเลเซียครับคู่ปรับเลย
อ๋อก็ยังหนีไม่พ้นเสือเหลืองอยู่ดี คู่ปรับตลอดกาลเลย
ครับ ครับคู่ปรับตลอดกาล
ฮะ แล้วเป็นไงบ้างผลการแข่งขัน
ก็เราเล่นสองทีม
อ่าฮะ
ครับเล่นสองทีมผมก็ชนะก็สองศูนย์เราชนะ
ครับเรียบร้อยเลยก็ได้เหรียญทอง
ได้เหรียญทอง ครับผม
อัดฉีดมากกว่าเดิมเลยคราวนี้
เอาอาชีพงงมากไม่น่าเชื่อ
เป็นยังไง เป็นไง
หนึ่งล้านบาทสำหรับคนเด็กบ้านนอก
อีกแล้วอ่ะฮะ
อ่ะอีก <laughs> เออ
เด็กบ้านนอกจากได้หนึ่งแสนเด็กบ้านนอกได้หนึ่งล้านเลยคราวนี้
ได้หนึ่งล้านมันเป็นอะไรที่งงมากว่าทำไม
เอาหนึ่งล้านนั้นเนี่ยทำอะไร
อ่าตอนนี้สร้างบ้านแล้วสร้างบ้านให้แม่แล้ว
โอ้ ทีนี้อีกหนึ่งซีเกมก็คือซีเกมที่มาเลเซีย
ครับผม
นี่เป็นซีเกมครั้งสุดท้ายที่คุณเล่นทีมชาติละ บอกกับตัวเองไหมครับว่า เฮ้ย มันมาถึงปลายทางแล้วอะเราจะต้องเลิกแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
มันก็คือมันได้เวลาแล้วคือมันได้เวลาหนึ่งด้วยด้วยอายุเราด้วยก็คือเรารู้สึกเรารู้ตัวแล้วว่าเราเล่นมานานแล้ว
อืม ครับ
นะ
ตัดสินใจหลังจากที่คว้าแชมป์ซีเกมอีกครั้งหนึ่งที่มาเลเซีย
ครับผม
คู่ชิงตอนนั้นเป็นใครละ
ก็จะเป็นมาเลเซีย
เจ้าภาพเลยนะฮะ
ครับเป็นเจ้าภาพเลย
คุณชิงกับเจ้าภาพตอนนี้คุณยังอยู่ทีม
ครับผม
บี อยู่ไหมหรือว่าขึ้นไปเป็นทีมเอละ
อายังอยู่ทีมบีเหมือนกัน
คุณ บี ตลอดเลย
ก็คือ ก็คือไม่อ่าคือเล่นมาผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเราคงแบบ
อืม
มีโอกาสที่ยังอยู่ทีมบีทีมบีเพราะเพราะเขามั่นใจเพราะว่า
ฮะ ฮะ
มั่นใจเราว่าเราโอกาสที่พลาดน้อยมาก
ได้รับรางวัลเกียรติยศจากการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือจากหนังสือพิมพ์จากอะไรบ้างจากสมาคม
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือได้รับเครื่องราช
เครื่องราชอิสริยาภรณ์
นะพรครับผม
ฮะฮะ
ชั้นชั้นสี่ครับ
ฮะฮะ
จตุตถาดิเรกคุณาภรณ์
โอ้โห
ซึ่งเป็นวงตระกูลไม่คิดว่าเด็กบ้านนอกอีกแล้วเด็กบ้านนอกได้รับเครื่องราชด้วยเหรอ
<laughs> ครับ
เราครั้งหนึ่งเด็กบ้านนอกคนหนึ่งสร้าง
ฮะ
ให้ประเทศชาติ
ครับ
ให้จังหวัด
ครับ
แล้วก็ให้วงตระกูลมันสุดยอดที่แล้ว
ได้รับการเชิดชูเกียรติจากจังหวัดไหมตอนที่คุณได้เหรียญทองกลับไปในจังหวัดเขาแห่แล้วก็จัดเลี้ยงส่ง
อ่าใช่ใช่เขาจัดเลย
ส่งส่งกำลังใจให้เต็มที่เลยไหม
เขาก็ส่งและครั้งสุดท้ายที่ภูมิใจมากที่สุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบปีมหาสารคาม
ฮะ พอดีเลย
อ่าเขาได้รับมอบโล่
ฮะ
อ่าคนดีศรีมหา
คนดีศรีสารคาม
อ่ามหาสารคามพร้อมกับท่านผู้ว่า
ว้าว
สกลวรรณพงศ์
ว้าว
ได้รับพร้อมกัน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะครับ โอ้โหกำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะต้องพักอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับ มาดูว่านอกเหนือจากความสำเร็จที่คว้ามาหนึ่งเหรียญทองเอเชียนเกมกับสามเหรียญทองซีเกมนะฮะ ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จของชีวิตการเป็นนักตะกร้อทีมชาติ แต่ยังไม่เท่านั้นนะฮะ สิ่งที่สำเร็จมากกว่านั้นอีกก็คือเขาได้ภรรยาที่เป็นนักตะกร้อทีมชาติด้วย แล้วก็ครอบครัวนี้กลายเป็นครอบครัวนักตะกร้อทั้งครอบครัว เดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามในช่วง To Beyond ครับ
อันดับแรกก่อนชอบก่อน
ฮะ ฮะ ต้องชอบก่อนนะครับ
ต้องชอบครับแล้วทำให้ดีแล้วขยันสุดๆทำให้มันสุดๆแล้วไม่มีใครว่า
ฮะ ครับ ครับ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จ To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power มาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตททั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไข ใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริง อิงออน สถาบันการพละศึกษา พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคน พัฒนาชาติ โอ เอส แซด Football Academy Back to the Basic Eureka Fly High กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยสนุกมาก ๆ เลยนะฮะกับพันจ่าอากาศเอกดำรงค์
ครับผม
พาแกดำ ปัจจุบันรับราชการทหารอยู่พักหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ไปอยู่ที่
ครับผม อ่าบริษัทท่าอากาศยานไทย
บริษัท ฮะ
อ่าจำกัดมหาชนครับ
ครับไปทำหน้าที่อะไรฮะที่นั่น
อ่าก็จะตอนนี้อยู่ในฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ครับ
ของท่าอากาศยานไทย
ฮะ ฮะฮะ
อ่า
ทีนี้ชีวิตการเป็นนักตะกร้อทีมชาติของคุณทำให้คุณได้กำไรชีวิตมาอีกหนึ่งสิ่งที่ผมพูดอย่างนี้นะฮะเพราะว่าภรรยาสุดที่รักของคุณเป็นอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยฝีมือดี
ครับผม ครับผม ครับผม
นะฮะน้องต่ายชุติมารัตนกระทุ่มตอนนี้เป็นชุติมาพาแกดำไปแล้ว
ครับผม ครับผม
นะถามนิดนึงตอนที่เจอน้องเขารู้สึกยังไงฮะตอนนั้น
มันคือคือเก็บตัวนะฮะเก็บตัวด้วยกันนี่แหละได้ตะกร้อหญิงกับตะกร้อชายก็เก็บตัวด้วยกัน
อ่าใช่ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันนะเห็นแต่หน้านักตะกร้อหญิง
ครับ อ่าก็ ก็คือถามว่าก็คือเราอ่ะเหมือนเพื่อนกัน
อ่าฮะ
นะเพื่อนกันก็คือไปกินไปเที่ยวไปซ้อมมันก็จะอยู่ใกล้กันแล้ว
ครับ
ครับก็ได้คุยกันได้ได้คุยกันรู้รู้สึกอ่าโอเคถูกชะตาแค่นี้เอง
ฮะ ฮะ ฮะคบกันอยู่กี่ปีจนตัดสินใจบอกว่าเอ้ยเราไม่อยากได้เธอมาครอบครองนะแต่ว่าอยากจะได้เธอมาเป็นคนในครอบครัว
ครับ ก็ยังจบซีเกมแล้วฮะจบซีเกมครั้งที่สามแล้วนะครับ
จบซีเกมที่มาเลเซียแล้ว
อ่าครับผม
คุณจะอำลาทีมชาติแล้ว
ก็ถูกต้องครับ
ปัจจุบันนี้ชีวิตครอบครัวของคุณได้ภรรยาเป็นอดีตนักกีฬาตะกร้อเหมือนกัน
ครับผม
เห็นบอกว่าลูกสาวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะตอนนี้
ครับ ก็ช่วงนี้ฝึกแล้ว
ฮะ
เริ่มให้ฝึกเล่นแล้วเพราะว่า
ฮะ เขาชอบไหม
เขาชอบแล้วเพราะเราพาเขาไป
ครับ ครับครับ
ครับคือเด็กก็คือผ้าขาว
ถูก
ก็คือเราเราต้องพาเขาไปเอาเป็นตัวอย่าง
อืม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 
ครับเป็นตัวอย่างที่ดีเด็กเขาก็จะเล่นกับเรา
ครับ ครับ
นะก็คือตอนนี้คือต้องพาเขาไปสนามไปเดาะตะกร้อไปเล่นตะกร้อไปให้เห็นคนเยอะๆ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
เด็กก็อยากจะเล่นสร้างแรงจูงใจ
คาดหวังไหมครับว่าลูกสาวของเราลูกสาวคนเดียวด้วยเนี่ย
การคนเดียวครับผม
ฮะอยากจะให้เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไหม
เอาอยากให้เป็นเลยครับ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีพาแกดำอีกคนหนึ่งเขาชื่อน้องอะไรฮะ
น้องสตังค์ครับน้องสตังค์
น้องสตังค์ชื่อจริง
เด็กหญิงวิสุดาพาแกดำ
วิสุดาพาแกดำทีนี้ถามว่าชีวิตการเป็นนักกีฬาทีมชาติของคุณตลอดระยะเวลากว่าสิบปีที่คุณรับใช้มาเนี่ยคุณรู้สึกไหมครับว่าคุณได้อะไรกับชีวิตการเป็นนักตะกร้อทีมชาติเนี่ยคุณได้อะไรมาบ้าง
มันเป็นกีฬาที่เราชอบอันดับแรกเราชอบก่อนเลย
ถูก
หนึ่งเราชอบสองมันทำให้ชีวิตเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ครับ เปลี่ยนเลยนะ
ครับมีบ้านมีรถมีทุกอย่างมีมีงานทำ
อืมอืม แล้วถ้าผมถามว่าแล้วถ้าสมมติว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอยากจะเล่นตะกร้อให้เก่งอยากจะเป็นตัวฟาดที่แบบฝีไม้ลายมือขั้นเทพแบบนี้
ครับ
เขาจะต้องเริ่มต้นยังไงเขาจะต้องฝึกยังไงแล้วก็ก้าวเดินยังไงฮะ
คือเด็กคนหนึ่งอันดับแรกก่อนชอบก่อน
ฮะ ฮะต้องชอบก่อนนะครับ
ต้องชอบครับคือต้อง
ครับ
เลือกสักอย่าง
อืม
คือชอบสักอย่างแล้วทำให้ดี
ฮะ ครับ
แล้วสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องขยัน ขยันสุดๆทำให้มันสุดๆ แล้วไม่มีใครว่า
ครับ
ไม่ประสบสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จคือคุณกำลังคุณกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นนักกีฬาขยันสุดๆตั้งใจสุดๆทุกคนประสบประสบความสำเร็จแน่นอน
ต้องขยันเท่านั้น ครับ ครับผม ทุกคนถ้าทำอย่างที่ผมว่ายังไงก็สำเร็จครับ
ฮะ ฮะ สุดท้ายเนี่ยผมอยากให้ดำรงเนี่ยได้ขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยผมเชื่อแน่ว่ามีแฟนกีฬาที่ติดตามผลงานคุณตั้งแต่สมัยที่คุณเป็นนักกีฬานะฮะอยากจะฝากขอบคุณที่เขาให้กำลังใจกับครอบครัวของคุณมาตลอดครับ
ครับผม ครับสำหรับผมนะครับก็ ขอบคุณ พี่น้องชาวไทยนะครับที่ติดตามติดตามชม เด็กบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งกลับมาเป็นดำรงพาแกดำเป็นนักตะกร้อจอมเซิงนะครับซึ่งซึ่งติด หนึ่งมือหนึ่งของประเทศไทยในยุคนั้นก็ขอให้ติดตามนะครับว่า อนาคตต่อไปจะเป็นยังไงอาจจะเข้ามาในวงจรกีฬาอีกที
ครับ
นะครับอีกครั้งเมื่อมีโอกาส
ครับ
นะครับก็หวังว่าประชาชนชาวไทยและพี่น้อง ชาวมหาสารคามจะติดตาม ผมต่อไปนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะครับท้ายที่สุดนี้รายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนข้างหลัง Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าดำรงพาแกดำนะฮะเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยแล้วนะฮะฝากให้เอาไปใส่นะฮะใส่เล่นๆอยู่กับบ้านนะครับส่วนนี้เป็นสบู่สมุนไพรอิงกรเป็นสบู่สมุนไพรแท้เลยนะฮะ
ครับผม
ทำมาจากมะขามทำมาจาก หลายอย่างนะฮะซึ่งนำไปให้ลูกสาว
ครับผม อ่าครับผม
ดูแลผิวพรรณรวมทั้งภรรยาด้วยนะครับ
ครับผม
ส่วนรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่คุณลงแข่งขันในนามทีมชาติไทยเอเชียนเกมที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพและคุณก็คว้าเหรียญทองมาด้วยชาร์เตอร์อาร์ตนำไปใส่กรอบสวยๆเอาไปตั้งประดับไว้ที่บ้านนะครับทางรายการเราจะขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพาแกดำขอให้ในวันข้างหน้าน้องสตังค์นะครับลูกสาวก้าวขึ้นมาสู่
ครับผม ครับผม
ความเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเราจะติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจตลอดวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับผม
ขอขอบคุณพันจ่าอากาศเอกดำรงพาแกดำอดีตสุดยอดนักตะกร้อทีมชาติไทยเจ้าของฉายาตัวฟาดจอมเซิงแชมป์เอเชียนเกมและแชมป์ซีเกมหลายสมัยเป็นนักกีฬาที่รับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนานซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป และทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องราวของดำรงพาแกดำนะครับต้องยอมรับว่านักตะกร้อคนนี้สร้างชื่อเสียงแล้วก็ทำผลงานให้กับทีมชาติมากมายเหลือเกินแต่น่าเสียดายเวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงออน สถาบันการพละศึกษา ตรีนิธิคาส ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกา โอเอซัตฟุตบอลอะคาเดมี่ และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนรายการที่ต้องการจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และก็ติดตามได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงและก็ประสบความสำเร็จมากมาย มาพูดคุยกันในรายการ วันนี้ลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
มีหน้าที่แข่งรถ
ก็แข่งไปสิ
ก็แข่งไปจะไม่ยุ่งอะไรกับงานของช่าง
อืม
ผมไว้ใจช่างนะครับว่าคุณจะทำรถให้ผมดีที่สุด
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยช่างก็ไว้ใจผม ว่าผมจะขับรถคันนั้นให้ดีที่สุดมันต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับ
คุณต้องเอาชนะตัวคุณเองให้ได้ก่อน
ครับ
ถ้าคุณเอาชนะตัวคุณเอง คุณเอาชนะใจคุณเองไม่ได้ แล้ว คุณจะไปชนะอะไร